ได้หมดของยังหมดยัง
ย่างเท่านี้ล่ะนี่
เหลือยังแน่น่ะ
เหลือมะม่วงเหลือผักบุ้งผักอัน
ผักบุ้งผักหยังเนี่ย
ผักกระเด้าผักแวน
เอาผักแวนโอ้ผักแวนกินบ่เป็น สะเดาบ่สะเดากินกับลาบ เอาสะเดาเหรอสะเดามาจักบาท
สิบบาทเอาจังมา
มัดหนึ่งซื้อไว้หัวหน้ากินแล้วก็ลาบ ผักม่วงอ่ะ
มะม่วงสี่สิบ
ม่วงสี่สิบบ่ ม่วงดิบม่วงสุกเนาะ หมดไวเนาะมื้อนี้เนาะ
ท้องบ่ล่ะ
อ่าม่วงถุงหนึงก็ได้ม่วงม่วงดิบนั่นแหละ
อืม
อ่ะ ยายยายอ่ะ
ยาย
ไปไหนค่ะ
ยายทำอะไร
<laughs> ขายของ
ขายสารพัดพริก
อ่า กลับจักโมงกลับอุทุมพรจักโมง
บ่ายสามสีเบิดไว้เด็กก็เลยกลับบ่ายสามคือเก่ามีรถไว้
อ๋อขายรถไฟคือเก่าเนาะ
จ้า
โอ้ยขายเก่งเลยเนี่ยหมู่บ้านหมู่บ้านไปไสหมู่บ้านเนี่ย
เมื่อวานบ่มีของบ่ได้มา
อ๋อมีของ
ขอบคุณครับ
<laughs> ครับผมขอบคุณครับ
ยายมีข้าวโพดไหม
ข้าวโพดบ่มี
โถ่เอ้ย
<laughs>
มีแต่ผักอีหยังมา
มีผักบุ้งผักแวนผักกระเด้า
ผักกระเด้าผักกระเด้ากินกับลาบเนาะ กินก็หยังกระแซบ
นี่ก็ยังกระแสบแต่ย่าสาวๆย่ายังกินอยู่ว่ะ
บ่ กินกับลาบแล้ว
กินกระลาบป้าไงโอ้ย ยำบ่ถือ
ลาบปลาบ่โอ้ย
ถือแน่บ่แน่ก็ตามมันจี
ฝนตกนี่จะนอนอยู่บ้านก็ไม่นอน
บ่บ่บ่คนบ่มีหรอกทั้งบ้าน
นะ ถ้านอนอยู่บ้านมันจะเป็นไข้ใช่ไหม
ทั้งบ้านบ่มีคน
<laughs>
ถ้านอนอยู่บ้านจะเป็นไข้คนเคยทำ
เออ
ไม่ได้ออกกำลัง
เส้นยึด
แล้วไปฉีดวัคซีนไหมยังเนี่ย ทำไมไม่ฉีดวัคซีนเราโถ่เอ้ย
บ่ตีดอก
จานเข็มบ่
เออเกิดมาคุ้มค่าแล้วล่ะ
อ่าโอ้ย
อย่ามาว่าว
ตัดใจเด้ <laughs> ได้มาฉีดเนาะ
อืม
ฉีดก็เก็บก็คือเป็นไข้เป็นไอ
บ่ตีบ่ตี
มาฉีดเนาะ มาฉีดก็บ่เป็นหยังดอกเออบ่เป็นหยังดอกเออโชคดียายโชคดี
เอาไปไว้ จ้า
ไปแล้วยายทอนไปแล้ว